สวัสดีค่ะ แล้วเราก็จะมาดูว่าไอของที่ซื้อฟุ่มเฟือยมาทำอะไรได้บ้าง เกลือ เพราะแม่เป็นคนที่หาอะไรไม่เคยเจอ พริกแห้ง รู้ป่ะเนี่ยกิโลละเป็นร้อยนะ ที่ร้านแม่เราจะมีแบบเนี้ยพริกแห้งแบบเนี้ย เป็นกระสอบปุ๋ยอะ ใหญ่ประมาณกระสอบปุ๋ย พริกแห้งทั้งอันเลยที่ร้าน มีหมดของเยอะแบบมากอะ เข้าใจปะ ไหนๆก็ขายดีแล้วก็โปรโมทเลย เพราะว่า เดี๋ยวนี้ถ้าลูกใครพูด เนี่ยไปอุดหนุนพี่เขาที่ตลาดบางแคสิพี่เขาแม่พี่เขาขายอยู่ขายถูกมาก ใช่เลยฉันรักเธอตรงนี้ <laughs> แกมาทำบุญกับบ้านฉันดีกว่าเพราะบ้านฉันใจดี ต่อแล้ว แต่พี่ใหญ่มีพริกแห้งเอาไว้ทำอะไรหรอ ไม่ทราบค่ะ <laughs> ที่ต้องมีเลยนะน้ำตาลปี๊บใช่ปะ ไอ้พวกเรียนเครื่องครัวใช่ปะมันก็ต้องสอบทำกับข้าวทำอาหาร สะอาดแล้วก็แล้วจะได้ไม่ต้องเรียนทำเครื่องครัว สอนทำไมวะไก่แค่ล้างผักผลไม้ปัญญาอ่อน จริงดิ มะขามเปียก เนี่ยอีโง่ปาล์มจะมาขายให้แพงชิบหายรู้งี้บอกแม่บอกมันเที่ยงคืนเลย ถูกกว่าแกขายราคานี้อยู่ไม่ได้หรอก ถ้าแกยังขายแพงอยู่นะอยู่ยากฉันจะบอกให้ จริงดิจริง ต้องขายถูกลงไงราคา อันเนี้ยห่อละ10 บาทเลยนะถ้าไปซื้อร้านเจ๊สมจิตถูกกว่าเนี่ยร้านตาแอดขายห่อละ10 บาท มี2 ถุงแม่ใช้เยอะมากนะ เจ็บปะ มีผลไม้ด้วยเนาะ มีอะไรให้ดูอีก มีอะไรให้ดูอีกก่อน ยังไม่ทำอ่ะเพราะว่าจะรอซื้อน้ำมันรำข้าวก่อนแล้วค่อยกินเพราะน้ำมันไม่มีอย่างเงี้ยบ้า กินข้าวเช้าข้าวกินไม่เยอะแล้วเดี๋ยวนี้ จริงดิ กินนิดเดียว แต่ว่า ต้องใช้อันเนี้ยทำจากน้ำตาลโตนด น้ำตาลโตนดแล้วก็เคี่ยวเคี่ยวแล้วก็ใส่แล้วก็วางให้มันแห้งเป็นฝาเว้ย แม่บอกเราอย่างนั้นอะไรแม่ก็ต้องบอกใช่เพราะสายตาไม่ดี เราก็ไปตลาด เดี๋ยวนี่คือน้ำตาลปี๊บ